คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ครับมีใครที่สงสัยไหมครับว่าเฮ้ยมันมีคนรอบๆตัวเราเนี่ยอาจจะใกล้ตัวหรือไกลตัวนะที่แบบเฮ้ยเขาแอบชอบเราอยู่หรือเปล่านะหรือว่าเราคิดไปเองผมเชื่อครับว่าบางคนอ่ะเวลาเจอคนที่แอบชอบอ่ะแน่นอนว่ามันเกิดความสงสัยมันอาจจะมาจากการที่ว่าเราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันชอบเราแต่เราก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าเฮ้ยเขาชอบเราจริงๆหรือว่าเราแค่คิดไปเองกันแน่วะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมจะบอกครับว่ามันมีวิธีสังเกตไงบ้างสำหรับคนที่แอบชอบเราโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องบอกเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถรู้ได้จากพฤติกรรมของเขามีสิบข้อครับเดี๋ยวใครที่ฟังคลิปนี้นะครับคุณโดนข้อไหนคุณสามารถคอมเมนต์มาได้เลยว่าเฮ้ยข้อนี้โดนโดนกี่ข้อซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าคุณโดนทั้งหมดสิบข้อนะแปลว่าคุณไม่ต้องหาคำตอบจากเขาแล้วเขาชอบคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือเขาพยายามจะเปิดบทสนทนากับคุณครับอันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือจะเป็นทางชีวิตจริงนะเขาจะพยายามหาเรื่องคุยกับคุณพยายามให้คุณเห็นในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นแบบกดหัวใจให้คุณคอมเมนต์คุณหรือว่าพยายามหาเรื่องมาชวนคุยกับคุณบ่อยๆอันนี้คือการเปิดบทสนทนากับคุณต่อมาข้อที่สองครับคือเขาพยายามจะหาข้ออ้างมาเจอคุณอันนี้อาจจะมีเหตุผลหรืออาจจะไม่มีเหตุผลที่ต้องเจอก็ได้แต่เขาพยายามจะหาเหตุผลต่างๆมาเพื่อนัดเจอคุณให้ได้ต่อมาข้อที่สามครับก็คือถ้าหากว่าคุณได้เจอเขาแล้วคุณสังเกตเห็นนะคุณจะเห็นว่าเขามักจะแอบมองคุณบ่อยๆครับต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือเขามักจะจดจำรายละเอียดเล็กน้อยของคุณได้ยกตัวอย่างเช่นวันเกิดคุณวันไหนคุณชอบกินช็อกโกแลตชอบกินแบบดาร์กช็อกโกแลตหรือว่าชอบกินช็อกโกแลตแบบหวานน้อยไอรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้คนที่ไม่ชอบคุณเนี่ยมันไม่จำนะคนที่ชอบคุณเท่านั้นถึงจะจำรายละเอียดพวกนี้ได้ต่อมาข้อที่ห้าครับเขามักจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของคุณไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยวันนี้คุณตัดผมมาใหม่เฮ้ยวันนี้คุณทำผมสีใหม่เฮ้ยวันนี้คุณดูนิ่งๆวันนี้คุณดูเศร้าๆเหมือนมีเรื่องอะไรในใจคนที่เขาแอบชอบคุณเนี่ยเขาจะสามารถรับรู้ถึงตรงนั้นได้ง่ายกว่าคนอื่นๆต่อมาข้อที่หกครับก็คือเขาจะใช้เสียงสองกับคุณเวลาเขาคุยกับเพื่อนใช้น้ำเสียงหนึ่งแต่พอคุยกับคุณปุ๊บกลายเป็นโหมดน่ารักแอ๊บแบ๊วไปเลยต่อมาข้อที่เจ็ดครับเขาจะพยายามช่วยเหลือคุณถ้าหากว่าคุณมีบางอย่างอยากจะขอความช่วยเหลือจากเขาอยากจะปรึกษาเขาอยากจะอะไรเขาจะพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยถึงแม้ว่าเรื่องนั้นมันอาจจะยากลำบากต้องใช้เส้นสายต้องใช้ความพยายามเขาจะพยายามช่วยคุณให้ได้ถ้าหากว่าเขาชอบคุณต่อมาข้อที่แปดครับก็คือเขาจะพยายาม deep talk กับคุณ deep talk คืออะไรคือการคุยแบบเชิงลึกเพราะว่าเขาอยากสนิทกับคุณไงการที่เขาคุย deep talk คุณมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รู้จักตัวตนของคุณมากขึ้นแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้รู้จักตัวตนของเขามากขึ้นด้วยเช่นกันต่อมาข้อที่เก้าก็คือเขามักจะเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดและเข้าข้างคุณต่อให้สิ่งที่คุณพูดเขาอาจจะไม่เคยรู้สึกเห็นด้วยมาก่อนถ้าเป็นคนอื่นแต่ถ้าหากว่าเป็นคุณเขาจะพยายามเปิดใจและหามุมมองที่เขาเห็นด้วยกับคุณในเรื่องนี้ได้ต่อมาข้อที่สิบครับก็คือเขาจะพยายามโดนเนื้อโดนตัวคุณแต่ไม่ได้โดนแบบไม่สุภาพนะมันจะเป็นฟีลแบบว่าคุยคุยกันแตะตัว ข้ามถนนก็แอบแตะมืออะไรประมาณนี้มันจะเป็น feel แบบว่าเผลอๆแตะแตะแอบแตะอ่างเบาๆอันนี้เขาทำเพื่อที่ว่าเขาจะได้สนิทกับคุณมากขึ้นถ้าคุณสังเกตดีนะครับว่าไอ้สิบข้อนี้เขาทำเพื่อให้คุณเนี่ยรู้สึกกับเขาในเชิงที่มันมากกว่าเพื่อนซึ่งถ้าหากว่าใครมีสิบข้อนี้ครบแล้วคนนั้นคุณสงสัยอยู่คุณไม่ต้องสงสัยต่อไปละแปลว่าไอ้คนนี้มันชอบคุณแน่ๆจริงๆการทำสิ่งพวกนี้ครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะการที่เราแอบชอบและเราไม่กระโตกกระตากมากเกินไปแต่พยายามทำไอ้สิบข้อนี้ให้มันดูเป็นธรรมชาติดูทำให้เขาสงสัยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนจีบแบบเนียนๆถ้าหากว่าใครที่อยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกนะครับผมมีคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่า The Approacher ครับคอร์สนี้จะสอนเรื่องวิธีการเข้าหาเข้าหาไงให้มีชั้นเชิงเข้าหาไงให้เนียนโดยที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปแอบชอบเขาอีกแต่คุณสามารถทำให้เขาชอบคุณกลับมาได้ด้วยซึ่งในคอร์ส Approacher เนี้ยผมจะบอกเทคนิคทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับเรื่องทำยังไงให้เขาเนี่ยคลิกกับคุณได้เหมือนกับที่คุณรู้สึกกับเขาถ้าหากว่าใครสนใจนะครับตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถแอดไลน์ที่ ไลน์ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับแล้วพบกันครับ ผม chong Charis ครับ